สวัสดีครับ มี Soccerguru ครับ
ผมท็อป Soccerguru ครับ
ผมเดียว Soccerguru ครับ
โอ
วันนี้มาทำอะไรครับพี่
เค
อยู่แบริ่ง19เหมือนเดิมวันนี้
เหมือนเดิมสนามพี่ต้องของเรา
นะครับ สืบเนื่องนัดนี้รอบยูโร2006
ครับผม
2016 รอบรองแล้ว
ครับ ครับผม
เมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยเป็นการดวลระหว่างโดกับเบล
ครับโปรตุเกสกับเวล
ครับผม ทีนี้ไฮไลท์ก็อยู่ที่การดวลระหว่าง
ครับผม
Gareth Bale นะ กับคริสเตียโนโรนัลโด
ใช่ เมื่อวานนี้โดเด่นก็จริงแต่คนที่เด่นกว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ในมุมมองของพวกเรานะ
แบกทีมไว้เลยอ่ะ
ว่า
ใช่
Soccerguru เรามองกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลเนี่ยสมควรจะได้เครดิตมากกว่านี้แต่องค์ประกอบทีมมันไม่ดีไง
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
แต่ที่นักเตะที่น่าจับตามองเลยอ่ะ
ที่เด่นที่สุดในสนามในสายตาพวกเราคือ
Gareth Bale
กาเลต
Gareth Bale เหรอครับ
แบลลี่เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ได้อยู่
ถูกแล้วเบลถูกแล้ว
ไม่มีตกรอบไปแล้ว
ถูกแล้ว
นะครับเป็นการเป็น Gareth Bale เอ้ย Gareth Bale โอ้ติดเลยโอเคเอ้ยนี่ตัดผมทรงใหม่นี่ครับนี่ทรงเคนนะครับเนี่ย
กาเลตเบลโอเค อ้าว
เคนอะไรเคนครับ
แฮร์รี่เคน
เคนหมวยครับ
เดี๋ยวไม่ดีครับคำนี้ ไม่ได้
เอาอีกคนครับหงอกหมูสเต้นะครับ
มันเซนเซอร์ งอหมูสเต้ครับ
ครับเพิ่งไปอาบน้ำหลานมาครับ
จะหลับแล้ว
ตอนนี้หงอกผมสงสัยว่าเขากำลัง
ผมไม่โยนให้พี่ใช่ปะ
in love แน่ๆเห็นเมื่อกี้ตอนเขามา
ไม่ใช่เดี๋ยวเตี้ยโยนเดี๋ยวค่อยโดนให้เตี้ย
เมื่อกี้ตอนมาคนสนามที่สนามปุ๊บเขาหยิบโทรศัพท์มา
เขาทำไมครับ
ทำเป็นถ่ายรูปตัวเองกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ส่งให้หญิง ชัวร์ชัวร์ แน่นอน โอเค นอกเรื่องแล้ว เดี๋ยวหาว่าเราโม้
อ่ะ
ทีนี้ไฮไลท์ช็อตหนึ่งของเมื่อวานเนี้ยของทั้งเกมแม้ว่าโปรตุเกสชนะไป แต่ที่เรานั่งสังเกตที่เราชอบประทับใจจริงคือช็อตที่ มีบอลวางยาวจากมาแต่ด้านหลังใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วเบลจับจังหวะหนึ่ง
แล้วเบลจับจังหวะหนึ่งปุ๊บ
บอลเด้งทีเดียว
บอลเด้งสูงเบลทำไง
วอลเล่ด้วยซ้ายเลย
วอลเล่ปั๊มเลย
แม้จะตรงตัว
บอลพุ่ง โกปัดโกรับเดล
แต่ว่าจะเป็นแบบมันเป็นการแบบยิงแบบ
อยู่ แต่คือ
world class อ่ะ
นะเป็นคือ world class จริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้เราก็เลยเห็นเราเลยมองว่าเอ้ยเดี๋ยว Soccerguru เลยมาสอนบ้างดีกว่าว่า
ก็ทำได้นะ ลูก world class อย่างเงี้ย
ก็ลองดูเมื่อกี้ซ้อมๆกันดูเล็ก ๆ ก็ได้อยู่นะ
ก็สบายสบาย
สบายๆเด็กๆเบเบ
เนาะ ยังไงก็
เดี๋ยวเรามาดู
ลองดูแล้วกันว่าทำยังไงเนาะ
ส่งให้พี่ทอมพี่
สาธิตนะครับ เดี๋ยวจะให้เดียวเป็นคนวางย้อนบอลยาวมาครับ
ส่งให้พี่ทอมก่อนนะเขาไม่โยนมาให้พี่เหรอ
ไม่ต้องมึงเป็นคนวางมาเลยมึงวางมา แล้วผมจะจับบอล
เดี๋ยว
ปั๊บ แล้ววอลเล่ปั๊มนะครับ
สวย โอ้ ทำอย่างนั้นก็เหมือนจะสวยนะครับ แต่ ยิงยังไม่คมพอเท่าไหร่ ดูนี่ครับ ร่างกายต้องฟิตหน่อย ไม่ใช่แบบว่าโดนอะไรนิดโดนหน่อยก็เจ็บ นี่มา เชียร์บอลไปดิ
มาดีๆหน่อยเฮ้ย
สวยงาม
Gareth Bale Gareth Bale
โอ้ย
Gareth Bale นี่นะครับโอเคนะครับก็คือ การสาธิตการยิงแบบ Gareth Bale เมื่อคืนนี้นะครับ Soccerguru ก็โชว์ให้ท่านเห็นแล้วว่าเราก็ทำได้เหมือนกัน
ว่ามันหมูขนาดไหนนะครับ
นี่เราร่างกายไม่ค่อยฟิตนะยังทำได้ขนาดนี้
ฝึกกันบ่อยๆครับผมเจอกัน
นะครับ เจอกันอาทิตย์หน้าครับ Soccer Guru ครับ
สัปดาห์หน้าครับผม
โคตรเจ็บเลยเนี่ย ไม่ได้แล้ว